ทนายตั้มโต้ยงยุทธร้อนตัวหรือเปล่ายันไม่ได้พูดชื่ออดีตรองนายกวันที่ เก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ความคืบหน้ากรณีนายสิทธาเบี้ยบังเกิดหรือทนายตั้มเลขาธิการมูลนิธิทีมงานทนายประชาชนโพสต์ภาพชายหญิงคู่หนึ่งลงเพจ เฟซบุ๊ก พร้อมระบุว่ามีชายรายหนึ่งมาขอความช่วยเหลือหลังพบว่าภรรยาเป็นชู้กับอดีตรองนายกรัฐมนตรีทำให้สังคมต่างวิพากษ์วิจารณ์ว่าอดีตรองนายกผู้นี้เป็นใครนั้นด้านนายยงยุทธวิชัยดิษฐ์อดีตรองนายกรัฐมนตรีอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยและอดีตหัวหน้าพรรคเพื่อไทยกล่าวหลังทราบการแถลงข่าวจากนายสิทธาว่าเหตุการณ์ทั้งหมดยืนยันไม่ใช่ตัวเองแน่นอนเพราะอดีตรองนายกรัฐมนตรีมีตั้งหลายคนตนทราบเรื่องนี้หมดทุกอย่างแล้วกำลังจัดการอยู่อีกทั้งอยากให้พรรคเพื่อไทยขับนายสิทธาออกจากพรรคเพราะว่านายสิทธาเป็นสมาชิกพรรคเพื่อไทยค่ะล่าสุดทนายตั้มก็ได้โพสต์ข้อความบน เฟซบุ๊ก ว่าอ้าวคุณยงยุทธผมยังไม่ได้พูดชื่อคุณเลยร้อนตัวอะไรหรือเปล่าครับแล้วจะมาขับผมออกจากพรรคเพื่อไทยทำไมในเมื่อผมเป็นสมาชิกพรรคเพื่อไทยที่มีความนิยมชมชอบในพรรคเหมือนประชาชนทั่วไปมาหลายปีแล้วผมทำผิดอะไรในการให้คำแนะนำกับลูกความและช่วยปัดเป่าทำความสะอาดพรรคไม่ให้พรรคมัวหมองครับ